ในแก๊งนี้ใครเป็นตัวแม่สายแฟร์นักช็อปช็อปทุกวันชี้ค่ะ
เอาจริงหนูให้คนเนี้ย
พี่แฮนอาจจะเป็นคนที่แบบซื้อของอะไรกระจุกกระจิกเล็กน้อยตลอด คือเนี่ยจะชอบสังเกตแบบทุกคนใช่ป่ะพี่แฮนจะมีอะไรเล็กน้อยมาใหม่แหละเติมนู่นนี่นั่นด้วยแบบของเล่นชิ้นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
หรือเวลาไปต่างประเทศ
เออ
ไปต่างประเทศอ๊ะอายเคยช็อกครั้งหนึ่ง
ทำไมล่ะ
น้องกลับห้องมาเตียงคือเต็มแต่ของ
ไม่มีที่นอนอ่ะ
พันอ่ะเพราะพันได้สองคะแนนนะเมื่อกี้นักช็อปอ่ะ
พันเป็น feel แบบน้องชอบแต่งตัวค่ะ
อ่า
หนูจะเป็นเน้นเกี่ยวกับเรื่อง
เสื้อผ้า
ใช่
กระจุกกระจิกหนูไม่ไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่
เพราะว่าแบบ
ไปต่างประเทศสี่วันเอารองเท้าไปหกคู่ทำไม
ในแก๊งนี้ใครชอบช็อปเสื้อผ้าจากกระเป๋าเพื่อนมาใส่
ง่ายมาก
ฟังนะหนึ่งสองสามชี้ค่ะ
พันพี่มันเตรียมไปหกแล้วมันจะจะเอาอีกพี่มันเตรียมไปหกแล้วมันจะจะเอาอีกอะ